บ้านเลขที่วัดบ่
บ้านเลขที่วัด
ค่ะ ค่ะใช่
โอ้นี่แหละได้
บ้านเลขที่วัดบ้านเลขที่แม่ครัว
ค่ะ
196
ค่ะใช่ค่ะ
196
โอ้
นี่ค่ะบ้านเลขที่วัดค่ะ
บ้านเลขที่วัดบ่
ค่ะ
เพิ่งได้มา2 วัน
196นะครับบ้านเลขที่วัด
ค่ะใช่ค่ะ
6กับ9ตัวเดียวกันเด้อครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว้
โอ ยเนาะ
หมุน
9
หมุนตัวนี้ก็เป็น
หมุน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 
เออ
เอาหมุนตัวนี้อีก
199 เอาหมุนตัวนี้ก็เป็น
โอ้
6 6
66
หมุนเป็นหมุน
69
อันนี้หมุนได้บ่
หมุนตัวนี้ก็เป็น
6 1 6 6
หนึ่งจะหมุนอยู่หนึ่ง
169 แต่ว่า
อันนี้หมุนมาได้ตัวนี้
เอาตามจริงบ้านเลขที่
บ้านเลขที่จริง
196ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งเก้าหกนะครับ
196
สาธุสาธุ
9 6
196บ้านเลขที่ 196
แต่ได้ข่าวว่าเต็มแล้วมาสัน
บ้านเลขที่วัด
วัด
จุมศรี
วัดจุมศรีพัฒนาราม
พัฒนารามค่ะ
พัฒนาราม
บ้านเลขที่ 196
เลขสวยสวยสวย 196
ค่ะ
วัดปูชีปะขาวนะครับคุณผู้ชมนะนี่บ้านเลขที่เพิ่งได้มา2
วัด
วัน เพิ่งได้มา2 วันเองฮะสาธุสาธุ
สีทอง ครับอันนี้คือเป็นตัวเลข วัดนะครับ เลขที่บ้านเนาะเลขที่วัดนะครับเนาะเป็นเลข
ที่บ้านเลขที่
ที่บ้านเลขที่บ้าน
วัดจุมศรีพัฒนาราม
วัดจุมศรีพัฒนาราม
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
196
บ้านเลขที่ตรงกับบ้านเลขที่ผมเลยนะเนี่ย
อ่า
96
196
โอ
196 นะครับเป็นบ้านเลขที่ของวัดจุมศรีพัฒนารามนะ
96 96 โอ้
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่ทิศพันธ์ด้วยนะ96
มา
96นะ
96ครับบ้านเลขที่ผมโอ้สาธุสาธุสมว่าแล้ว
โอ้สาธุสาธุ 196 196 เด้อก็อย่างว่าแหล้วเนาะเวลากลับหัวเนาะก็เป็นอย่างนี้ได้
จ้าจ้า
ถ้ากลับหัวก็
สวยนะ
199
เป็นได้
199อีก
199กลับอีกอันหนึ่งก็
หนึ่งก็เป็นเจ็ดเด้อนี่บางทีหนึ่งก็เป็นเจ็ด หนึ่งก็เป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวเดียวกัน
7กับ1 ตัวเดียวกันอีกไป
ถ้ากลับนี้ได้ไหม
แต่อย่างนี้ก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้ากลับแบบนี้อีกก็
เอา
ได้หมด
โอ้โห
ได้หมด
สวยเลยนะ
166 ก็ได้
สวยเลย 66 เบิ้ล
ใครจะกลับอะไรก็กลับไปเลย
คุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับ
แนวทาง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้แอดได้มาที่วัดปูชีปะขาวนะครับได้ขออนุญาตพระอาจารย์ วัดจุมศรีสถารามแล้วนะครับได้ขออนุญาตนะปู่ให้เปิดบารมีนะครับ ปู่ให้ถ่ายปู่ได้นะครับถ่ายปู่ได้นะครับ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อนะลูกหลานขอถ่ายภาพให้ญาติธรรมได้ชมนะ ขับสายบุญเด้อปู่วันนี้นะครับแอดจะมาประชาสัมพันธ์ปู่ชีปะขาวนะครับเพื่อเปิดโชคเปิดลาภแล้วก็ให้ญาติธรรมนะครับที่อยู่ต่างประเทศก็ดีอยู่ในประเทศไทยก็ดีอยู่ ทุกที่นะครับได้มาขอโชคขอลาภและขอพรนะครับให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ด้วยการงานหน้าที่วันนี้ พระอาจารย์ได้ขอแล้วนะครับขอปู่แล้วนะครับขอปู่ชีปะขาวไว้แล้วว่าแอดมินนะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ จะมาขอถ่ายทำแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์วัดนะครับให้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเนาะสาธุสาธุเดี๋ยวเราจะ พา หลวงปู่จะพาไป ว่าปู่จะทำอะไรบ้างที่นี่นะครับประชาสัมพันธ์นะครับสาธุสาธุครับคุณผู้ชมสาธุ ครับสำหรับตัวเลขนะครับ ก็ปู่บอกว่าวันที่1เอ้ยวันที่31นะครับ31นะจะให้นะครับ นะแต่ว่า ปู่ นะวันที่31นะครับ ตัวเลขอาจจะได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็รอก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ ครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับเนาะก็ วันนี้ปู่ให้โอกาสถ่ายแล้วนะครับคุณผู้ชมนะปู่ให้โอกาสถ่ายแล้วก็ยังให้คุณผู้ชมนะคือนี้วัด จุมศรีสัทธารามนะครับ ปูชีปะขาวนะครับ มีบารมีที่ได้ถ่ายทำให้ญาติธรรมได้เห็นนะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ ตรงนี้คือ
จ้ะ ไอ
ให้เข้ามาได้ทำอะไรบ้างตรงนี้จ้ะ
อ๋อให้มา
เวลาโยมจ้ะ
บูชาธูปเทียนที่นี่จ้ะมาขอพรจากปู่จ้ะตรงนี้
จ้ะ ขอพรจากปู่
ค่ะ
อ๋อ
มาธูปเทียนขอพรจากปู่
คือเปิดมาเลยจุดธูป9 ดอก
จ้ะ ค่ะ9 ดอกค่ะแล้วก็มีข้าวหมากกอกยาจ้ะ
9ดอก อ๋อมีข้าวหมากด้วยอ่ะ
ค่ะข้าวหมากกอกยา
อ๋อ
ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
ถ้าใครบ่ได้เอามาก็มาบูชาที่นี่ได้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนปัจตุปัจจัยก็แล้วแต่ศรัทธา
มาบูชาที่ ค่ะใช่ค่ะแล้วแต่กำลังศรัทธานะคะ
กำลังศรัทธา
จ้า
ส่วนมาก ตรงนี้ก็มาขอพรประสบผลสำเร็จหลายคนเลยเนาะ
ค่ะ หลายค่ะ
หลาย
มาขอเลยบางคนนี่นั่นเลยค่ะเขาเจ้าก็สิเห็นแบบต่างๆนานาล่ะคือขอแล้วเพิ่นนำไปฮอดบ้านเลยจังซี่นะจ๊ะ
อ๋อปู่นำไปหอดบ้านเลย
จ้ะ นำปกปักรักษามีหมู่ผู้หนึ่งเพิ่นสิลงไปชลบุรีน่ะจ้ะ
อ๋อ
เพิ่นสิขี่รถลงไปเพิ่นเลยมากราบปู่ว่าลาก่อนเด้อปู่เดี๋ยวผมอันนั้นเดี๋ยวผมสิขึ้นมาหาปู่ใหม่ไปส่งเขาเจ้าฮอดโคราช ไปบอกแล้วว่ามาส่งฮอดพี่เด้อแล้วบัดนี้ปู่สิกลับเพิ่นไปก่อนแล้วเลยบอกจังซี่เลย
อืม โอ้
จ้ะ
ส่วนมากเขา ขออนุญาตนิดหนึ่งนะถ้าขอเลขขออะไรเขาจะขอตรงไหนนะปกติ
อื
ปู่จะให้แบบไหนนะ
ม
อัน
หลายคนพอเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
มีคนหนึ่งหวดก่อนนี่มีผู้หญิงเนี่ยอย่างนี้แหละมาจุดแล้วนั่งขอตรงนี้จะขึ้นตรงนี้เลยค่ะเลข8ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ
จ้ะ 88เลย
8ตัวเดียวขึ้นตรงนี้แล้วก็มันเรียงกันอยู่สินะจ๊ะนี่
อืม
เรียงกันอยู่แบบนี้ เป็นคนทางหนองคายว่ามันนั่นมาก็เลยได้มาเบิ่งน้ำเพลินอยู่จ้ะ เห็นเลข8น่ะขึ้นเลยแต่ว่า8หยัง81ก็ยังขึ้นอยู่นะเพราะมันจุดแล้วขึ้นเองแล้วจะไม่มีใครเฮ็ดหยังเลยเราขึ้นของเราเองเลย เนี่ยลักษณะแบบนี้เลยแล้วจะขึ้นเอง แล้วก็เบิ่งอยู่8หยัง81เอ๊ะแต่ว่าเทียนสองดอกก็ขึ้นอยู่แล้วก็เซยจังซี่นะจ๊ะเห็นอยู่เห็นกับตาอยู่ สิเป็นปูเราเขียนนั่นล่ะจ้ะสิเป็นเราเขียน
ปู่เราเขียน
ค่ะ
บางเทื่อเราก็เข้า ก็เรียกปู่เข้าร่างเนาะเขาเรียกอย่างดีเนาะ ปู่เพิ่นเข้าบ่อย
อืม สิเอิ้นว่าอะไรล่ะสิว่าเราเพียงไปก็บ่ว่าจ้ะ
ปู่ประทับร่างดีกว่าเนาะประทับร่างเนาะประทับร่างเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะพัดประทับร่างใครเนาะ
อืม
จักสิว่าจังใดอธิบายยากอยู่
ยาก เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
จงใช้วิจารณญาณในการรับชมดีกว่าเนาะก็จะ
จ้า
ตัวเลขนี้จะได้วันที่เท่าไหร่นะครับตัวเลข
ปกติเพิ่นจะปล่อยวันที่ไหน
อืม ที่จะปล่อยวันที่31ค่ะ
31
ค่ะ
31ตอนไหนครับกลางคืน
เออ
เวลา
ฉันจังหันนี่แหละจ้ะ
ฉันจังหันพระฉันจังหันแล้ว
อ๋อ
ฉันจังหัน
อ๋อฉันได้หันแล้ว
ตอนกลางวัน
ค่ะ
คือเลขนี้ไม่ใช่เลขพระอาจารย์เลขของปู่ชีปะขาวเนาะเลขของปู่โดยตรงเลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะของปู่โดยตรงเลยค่ะ
เป็นเลขของปู่ชีปะขาว
อย่าเป็นเลขไม่ใช่เลขหลวงพ่อเลขพระอาจารย์
ไม่ใช่
ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ของใครเลย
เลขของพระอาจารย์ไม่ใช่
อืม
ของปู่โดยตรง
เลขของ
เลขของปู่โดยตรง
ค่ะ ค่ะของปู่ชีปะขาวค่ะ
เป็นเลขของหลวงปู่ชีปะขาว
อ๋อ
ที่ประทับของปู่ชีปะขาวใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ไหนฮะ
จ้าไม่มีแม่ทรง
อ๋อ
ไม่มีแม่ทรงเลยที่
ค่ะ
ไม่มีทรง
นี่เนาะ
ค่ะแม่ทรงไม่มี
นะครับไม่มีทรง
นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ที่ปู่ชีปะขาวไม่มีแม่ทรงไม่มีร่างทรงนะครับผมปู่จะ
ค่ะไม่มีร่างทรงค่ะ
นิมิตเลขมาให้ตัวเลขให้ใครคนใดคนหนึ่งเลยใ
จ้า
ไม่มีเลยเนาะ
ช่ไหมแม่
จ้า
แล้วก็มา
จ้ะ
พุ่นนะปูไปละพุ่น
ไหน
รอตัวเลขอย่างเดียวนะครับรอตัวเลขของปู่นิมิตให้ไม่เกินวันที่31
ใช่ก็เดี๋ยวปู่ไปแล้วอะไรอย่าง โอ้นู่นมาแล้ว
ค่ะ
กลางวันกลางวัน
แล้วไม่รู้ว่าเป็นชนิดไหนนะคะน่ะดูไม่ออก
หนู ดูไม่ออกขอดูหนู
จ้า
ปู่สายญาติหรือปู่เปิดแล้วไหน
นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
น่ะจ้า
เนี่ยฮะ
ตอนนี้
นะครับ
อยู่ที่
นั่นนะจ้า
นู่น
ศาลปู่นะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยหนึ่ง
จ้า ค่ะเชิญค่ะ
เพื่อปู่ให้ตัวเลขเลยนั่นน่ะ
จ้า
เพื่อนให้แล้วมั้งเนี่ย
จ้า
สาธุไปไกลนึงนั่นน่ะ
อยากขอพรเด้
พญานาคเลย
นะ
อปู่
เหมือนพญานาคเลย
เหมือนพญานาคจริงด้วยเดี๋ยว
เหมือนปู่มาเลยนะ
ปู่มา
หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่เนี่ยว่า
ไหน อยู่ไหนแล้ว
คนชิงลุกเลย
ไม่รู้ว่าชนิดไหนนะ
ปู่มาแล้ว
ปู่เรา
ปู่มาจริงๆน่ะ
ปู่มา
สาธุสา
นี่แหละพ่อคุณถึงพญานาคเลย
ขออนุญาตนะปู่นะ
ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อโอ้ย
ก่อนหน่อยนะปู่ ลูกหลานขออนุญาตเด้อ เป็นห่วงใครปู่แล้วนั่น
เป็นห่วงพญานาคนะ
เป็นไหมคะ
เป็นไหม
เหมือนไหม
เข้ามา ที่ต้นเขาเรียกต้นอะไรครับต้นนี้
ต้นให้จ้ะต้นให้ค่ะ
ต้นไฮบ่
ไหนท่านจะเข้าไปแล้วบ่
เข้ามาแล้ว
ต้นไทรต้นไฮ
เข้าไปแล้วบ่
เขาแล้ว
เหมือนมันพญานาคอ๋อ เดี๋ยวได้ขอเนี่ย
จ้ะ
โอ้นะ ปู่เดี๋ยว
ของปู่โดยตรงเลย
ปู่อย่าให้ดูด้วยนี่สาธุสาธุ
มีตัวเลขในช่วงนี้นะครับผมของปู่ชีปะขาวนะครับผม
ดูเป็นตัวเลขตัวเนาะ
พร้อมกันนะครับ
จะท่านจะทำเป็นตัวเลขแล้วนะ
เป็นตัวเลขไง
เป็นตัวเลขแล้ว นึกว่าท่านทำเป็นตัวเลขแล้วเนาะ
ทำเป็นตัวเลขแล้วนะ
ทำเป็นตัวเลขแล้วเนาะตัวเลขแล้ว ดูเป็นเลขตัวเลขไหนนี่
ทำแล้ว
ทำเป็นตัวเลขแล้ว
จะไปไหนแล้ว ทำตัวเลขให้ลูกหลานเห็นแล้ว
โอ้ ทำเป็นตัวเลขแล้ว ปู่ขอเด้อปู่ให้ FC ทุกคนที่ชมอยู่นี่ ให้ได้ตัวเลขจากปู่
ลายแปลกๆเนาะ ลายไม่เคยเห็น
ตัวเลข
ตัวเลขอย่างเนี่ย
ที่
จ้ะ
ตัวเลข จะได้เมื่อไหร่ครับ
วันที่31อะค่ะ
ที่สำเร็จช่วงเวลา
ตอนเช้าอะค่ะ
จานเห็นตัวใดนั่น
อ๋อเปลี่ยนเวลาให้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ท่านให้เป็นตัวใดเนาะ
เช้าเนาะ
ค่ะ
ติดตามนะครับผมและกดติดตามไว้เลยนะครับ
31
ท่านเป็นตัวไหนนะเดี๋ยว
8
8บ่เนาะ81นะ8อย่างเนี่ย ถ้าตีเป็น8ก็8ได้นะ
8 8
สาธุปู ขนาดกลางวันแสกๆเนาะยังท่านยังโชว์ให้เห็นเลยนะเนี่ย
จ้า จ้า ปกติจะไม่เห็นนะ
ไม่เคยเห็นเลยเนาะแสดงว่าท่าน
จ้าไม่เคยเห็นนะ
เรามาขอขมาท่านแล้วท่านดีใจเนาะ
จ้า
พอเรามาเปิด ปูเปิดแล้ว
อืม แต่ลายนี้ไม่เคยเห็นนะ
เรียก
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ลายนี่นะ
จ้ะเนี่ยลายนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
ปกติเคยเห็นไหมครับ องค์ใหญ่ๆ
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นเลย
แล้วยิ่งลายนี้ด้วยยิ่งไม่เคยเห็นใหญ่เลย
ต้นอะไรต้นโพเนาะ
ต้นไทร
ต้นไทรอ๋อต้นไทร
ต้นไทร
ต้นไทร เป็นตัวเลขนะท่าน สาธุสาธุ
เพราะว่าอย่างที่อื่นล่ะค่ะเขาบอกแบบนี้ไหมคะเนี่ยเวลาจะให้หวยให้อะไรเนี่ยเขาบอกวันที่บอกอะไรไหม
ก็ส่วนมาก แล้วแต่
แต่แล้วแต่บางที่ก็
ไม่มี ส่วนมากจะไม่มีบอกหรอก
อืม
ส่วนมากก็
แต่ที่นี่จะ
พวกผมก็จะขอเบอร์โทร
ไม่ไม่ไม่ ไม่จะเป็นอะไรไหมอะนะถ้าพูดไปแบบนี้นะ
คนที่อยู่ใกล้
อ๋อไม่เป็นไรก็
ส่วนมากพวกผมก็จะขอเบอร์โทรคนที่อยู่ใกล้
ไม่เป็นไรก็
จ้ะ
แล้วเวลานั่นจะโทรเช็คให้เขาโทรกลับ
ไม่เพราะว่าอย่างที่หนูบอกไปเมื่อกี้นี่แหม
ก็ทับ อ๋อที่ว่าวันที่ 31เนาะ
ใช
ก็เป็นหยัง
่
ก็บ่เป็นอย่างหรอกเพราะว่า
มันก็หวั่นๆอยู่นะบางครั้ง
เนาะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
จ้ะ
แบ่งปันกันเราก็ไม่ได้ปิดบังนะ
จ้ะมันหลายสิ่งหลายอย่างน่ะ
จ้ะ
ฟัน
ก็
เราก็เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญ
เป็นสะพานบุญเห็นว่าปู่จะสร้างพญานาคตรงไหนนะพี่
อืม ตรงนี้ค่ะ
ตรงนู้นนะ
จ้ะนี่ค่ะนี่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 ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย
ไกลไหมฮะ ตรงต้นไม้เลยใช่ไหมอ๋อตรงนี้เลย
ค่ะค่ะ ต้นสูงๆเนี่ย
วาสนา
ก็ที่ก็ซื้อแล้ว
เรียบร้อย
ซื้อแพงไปไหนครับซื้อเยอะเดี๋ยวเนาะ
เพิ่นบริจาคมาด้วย
เพิ่นบริจาคมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็ซื้อด้วยบริจาคด้วย
อืม
จะสร้างปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าใช่ไหม
เนี่ยค่ะองค์เนี่ยสององค์เนี่ยค่ะ
ไหน
องค์เขียวกับองค์เหลือง
เอาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เราพาไปดูองค์ที่จะสร้างนะครับคุณผู้ชมครับ ญาติธรรมจะได้มาร่วมบุญด้วยกันนะครับดูว่า คุณพี่เอนะครับแล้วก็ เนี่ยจะพาไปดูว่าจะสร้าง
นี่
นะครับ
นี่ค่ะองค์นี้องค์หนึ่ง
องค์นี้เนี่ยโอ้สาธุโอ้สาธุปู่สร้างองค์นี้องค์หนึ่งเนาะ
ค่ะองค์นี้องค์หนึ่งองค์นั้นองค์หนึ่ง
ปู่ศรีสุโธไหมครับเนี่ย
ค่ะ
จะสร้างองค์ใหญ่ประมาณกี่
ใหญ่ประมาณสามหรือเท่าไหร่ก็นั่นแหละประมาณยอดต้นไม้นั่นน่ะ
โอ้ยอดต้นไม้เลยจ้ะ
ใช่ใช่ต้นนั้นเลยค่ะ
อ๋อยอดต้นไม้ที่สูงเห็นนะ
ค่ะ
โอ้สูงอยู่เนาะ ปู่ศรีสุโธไหมฮะเนี่ยน่าจะใช่เนาะปู่เนาะสาธุ จะสร้างองค์นี้
องค์หนึ่งองค์หนึ่งนะคะองค์เหลืองๆนะ
นะแล้วพาไปดูหน่อยจ้ะ ไปไหว้ท่านหน่อยขอพรให้ ลูกหลานได้สร้างองค์ปู่ พญานาคให้สำเร็จเด้อปู่เด้อดลบันดาลให้สร้างให้เสร็จนะ โอ้ขนลุกแล้วเนี่ย
ไม่ยาก
สงสัยจะเสร็จแน่เลย
ค่ะ
โอ้ไม่ยากใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้สีทอง สา
ลักษณะนี้เลยค่ะจะสร้างลักษณะแบบนี้เลย
จะสร้างลักษณะนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้สาธุสาธุเนี่ยฮะ วัดปูชีปะขาวหรือวัดจุ่มศรีสัต
ค่ะ ค่ะพัฒนาราม
พัฒนารามตำบลอะไรฮะ
ค่ะใช่ ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
ตำบลซึมเศร้าอำเภอเพ็ญ
จังหวัดอุดรค่ะ
จังหวัดอุดร
ค่ะ
ครับเนี่ยท่านจะสร้างองค์นี้นะครับ
ค่ะ
สององค์
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็จะมีองค์ปู่ชีปะขาวไปอยู่ด้วยอีกองค์หนึ่งค่ะจะทำอยู่ตรงนู้นด้วย
อ๋อจะมีองค์ชีปะขาวนะครับอยู่ข้างในจะไปอยู่ด้วยข้าง
ค่ะ ค่ะจะไปอยู่ด้วยอีกองค์หนึ่ง
อ๋อ ไปอยู่ด้วยตรงนั้นอีกองค์หนึ่งอ๋อ
จะทำอีกองค์หนึ่ง จะสร้างอีกองค์หนึ่งค่ะ
แสดงว่าต้องใช้งบประมาณมากเลยเนาะ ที่จะสร้าง
<laughs> ค่ะ
เยอะๆเนาะครับผม
แรงศรัทธาบุญนี่แหละค่ะ
แรงศรัทธาบุญนะครับก็ถ้าปู่อยู่
ค่ะ
ถ้าปู่แบบ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะบางทีก็ต้อง
ค่ะ
ญาติโยมเป็น
ค่ะ
ผู้ที่ทรัพย์น้อยนะครับต้องอาศัยปู่ชีปะขาวเนี่ยนะท่านอาจจะช่วย
ค่ะ ค่ะ
เปิดโชคเปิดลาภให้ญาติที่ทำให้ FC ได้ชมได้ดูแล้วก็ถูกเลขถูกหวยถูกลอตเตอรี่เรามาขอพรได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองก็มาสร้างกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็
ค่ะ
ช่วยผมว่าเสร็จแน่นอนนะ
ค่ะค่ะ
เสร็จ นะครับ
จ้ะขอบารมีปู่ท่านนี่แหละ
ขอบารมีปู่ท่านไปขอให้หน่อยได้ไหม บอกเลยครับบอกปู่ได้เลยจ้ะสาธุบอกเลยนะว่าเรามา
จ้ะ
ช่องขุมทรัพย์พญานาคมาถ่ายนะ
อ๋อ
บอกปู่เลยฮะขอให้เปิด แล้วก็ให้มาสำเร็จนะ
อ๋อ
จ้ะ
ให้บอกให้เลยเหรอ
บอกให้เลยผมบอกแล้วแต่ว่าอยากให้คุณพี่บอก
อ๋อ
จ้ะปู่จะได้ไหมนั่น
สาธุสาธุสาธุปู่ชีปะขาวเอ้ยมื้อนี้ทีมงานขุมทรัพย์
พญานาค
ขุมทรัพย์พญานาคเพิ่นสิมาขอพรนะจ๊ะขอบาเพิงบารมีปู่ชีปะขาวขอโชคขอลาภเพื่อ FC เพิ่นนำเพิ่นก็สิได้ซอยมาสร้างมาแปลงนะปู่
ซอยประชาสัมพันธ์ให้ญาติธรรม
อ่า ค่ะมาซอยประชาสัมพันธ์นะจ๊ะให้ญาติธรรมได้มาทำบุญร่วมกันกับปู่เนาะปู่เนาะอยากมาสร้างมาแปลงนำปู่นี่เด้อขออนุญาตปู่เด้อปู่เด้อ เพื่อได้โชคบารมีปู่
สาธุสาธุเด้อจ้ะ
จะเอาเหรียญไหม เอาเหรอ
ตรงนี้ก็ได้
ปู่คณะเลย
ครับก็นี่เหรียญปู่ชีปะขาวก็ตอนนี้เปิดจองแล้วเนาะ
ค่ะ
สามารถจองได้กับพี่เอได้
ค่ะ
นะครับก็เหรียญรุ่นแรกของปู่ชีปะขาวเด้อคุณผู้ชมนะครับ999 บาท
300
อ๋อ
อันนี้เข้าไปเมื่อเสาร์บ่
ค่ะใช่ค่ะ
399 บาท
ค่ะ
ถ้าส่งค่าจะส่ง 100 100นะครับ
100ค่ะ ค่ะ
สามารถสั่งจอง หรือโทรสั่งจองพี่เอได้เบอร์โทรครับพี่
093
093
0123
0123
865ค่ะ
865
ค่ะใช่
เอาอีกรอบนะพี่นะอีกรอบนะครับคลิปนี้
093 0123 865ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายหมายเลขบัญชีของวัดโอนเข้าบัญชีวัดได้เลย แล้วก็
อ่ะค่ะใช่ค่ะแต่ส่งสลิปมาทางนี้
ส่งสลิปมาทาง
ทางพี่เอนะคะ
พี่เอแต่ถ้าไม่มีทางพี่เอเดี๋ยว
ค่ะ
แอดทิศพันธ์จะ เอาสลิปโยนมาให้พี่เอด้วยก็ได้นะครับช่วยกันอีกทางหนึ่งนะครับ
อืม
เพื่อได้บุญในกันเนอะสาธุ
โอ้
ค่ะ
สาธุ
ยังสี่ครับ เหมือนเรียน
จ้า
เนี่ยเรียน
เป็นยังสี่
จ้านี่แหละค่ะ
จังสี่
นะครับขอดู
ขออย่าเด้อปู่เด้อลูกหลานขอถ่ายภาพแบบชัด ให้ FC ที่อยู่ต่างประเทศได้ชมบารมีแล้วก็ขอพร ขอโชคขอลาภปู่จงให้พรประทานพร ให้เขามีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง ซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าให้ถูกแล้วก็ได้มาช่วยสร้างบุญด้วยกันเด้อที่นี่ก็จะมีสร้าง ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา แล้วก็มีสร้างหลายอย่างที่จะสร้างที่นี่นะปู่เด้อ ก็สาธุสาธุสาธุ ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ ขอให้คุณผู้ชมเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม